ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ
เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินนักเรียน เพื่อรับรางวัลพระราชทานทุกท่านค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกานต์พิชชาชุมนุม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งโรงเรียนบ้านนาสวรรค์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นักเรียนผู้เข้ารับการประเมินนักเรียน เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ดิฉัน เด็กหญิงกานต์พิชชา ชุมนุม หรือน้องเกด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง โรงเรียนบ้านนาสวรรค์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นบุตรของนายสิทธิพงษ์ชุมนุม และนางพัฒนันภูมิภาค ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบ หมู่หนึ่ง ตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ เป็นบุตรคนที่หนึ่ง จากจำนวนพี่น้องทั้งหมด สองคน
หนูขอนำเสนอคุณลักษณะพื้นฐานและผลงานดีเด่น เพื่อประกอบการประเมินดังนี้ค่ะ ในด้านผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียน
Okay, everyone, write the words in each box in alphabetical order from A to C. A B C order. Number one.
Airplane.
Number two.
Round.
Three.
Door.
Four.
Train.
Five.
Horse.
ดิฉันมีความตั้งใจเรียน มีความใฝ่รู้ ใฝ่เรียน ค้นคว้าหาความรู้ให้ตนเองอยู่เสมอ มีความสามารถด้านภาษาไทยที่ชัดเจน อ่านออกเสียง สะกดคำ ได้อย่างคล่องแคล่วทุกคำ ตามอักขระวิธี พูดสื่อสาร ถ่ายทอดสาร ให้ผู้อื่น เข้าใจได้อย่างตรงไปตรงมา ในด้านเทคโนโลยี ดิฉันเป็นหนึ่งคนที่ใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทัน และสร้างสรรค์ แสวงหาความรู้ใหม่ๆรอบตัว ผ่านโลกเทคโนโลยีอย่างสม่ำเสมอ และมีความสามารถด้านคิดคำนวณได้เป็นอย่างดี ซึ่งเหล่านี้เองทำให้ดิฉันมีผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนสูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีผลการเรียนเฉลี่ยสะสม สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ ด้านการมีทักษะในการจัดการและการทำงาน ดิฉันมีความรู้และทักษะขั้นพื้นฐานตามมาตรฐานการเรียนรู้ในระดับการศึกษา มีความสามารถในการอ่าน คิด วิเคราะห์ ตัดสินใจ และการวางแผนการทำงานอย่างชัดเจน และยังสามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดยังเพื่อนๆได้ โดยเป็นที่ยอมรับของผู้อื่น เช่น เป็นคณะทำงานของสภานักเรียน ได้รับคัดเลือกเป็นหัวหน้าห้อง และดิฉันมีอีกหนึ่งด้านที่ภูมิใจ คือการพัฒนาทักษะชีวิต มีส่วนช่วยในการส่งเสริมอาชีพในชุมชน โดยนำความรู้จากครอบครัวถ่ายทอดสู่ชุมชน นั่นคือ การทำขดลวด วางถ้วยรองน้ำยางพารา ดิฉันเกิดเจตคติที่ดีและเห็นคุณค่าของการประกอบอาชีพสุจริต นอกจากจะเกิดรายได้แก่ครอบครัว แล้วยังเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนอีกด้วยค่ะ ดิฉันมีความรักและความศรัทธาต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา ในวันสำคัญต่างๆทางศาสนา ปฏิบัติตนตามหลักคำสอน ยึดมั่นในความซื่อสัตย์และความสุจริต ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ดำเนินชีวิตบนความเรียบง่าย และเหมาะสมกับวัยของตนเอง ให้ความสำคัญและความร่วมมือกับโรงเรียนในการทำกิจกรรมต่างๆ ตามบทบาทและหน้าที่ของตนเอง ปฏิบัติตนตามระเบียบของโรงเรียนและขนบธรรมเนียม ประเพณีของชุมชน นำเอาแบบอย่างที่ดีของผู้อื่นมาปรับใช้กับตนเอง และปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น สนับสนุนและช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ ดิฉันมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างมีเหตุผล เปิดใจกว้างรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยความเคารพ ปฏิบัติตนในสังคมประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เคารพสิทธิและหน้าที่ของตนเอง ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนและสังคม ดิฉันมีความมุ่งมั่น มีความเป็นผู้นำ มีทักษะในการตัดสินใจ บนความคิดที่สร้างสรรค์และรู้เท่าทัน เช่น การหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติด อบายมุขต่างๆ ใช้ชีวิตอย่างมีสติและปลอดภัย พร้อมทั้งมีส่วนร่วมส่งเสริมเพื่อนและครอบครัว ให้คนรอบข้างใช้ชีวิตอย่างมีสติและเหมาะสม นอกจากการปฏิบัติตนแล้ว ดิฉันยังให้ความสำคัญในด้านสุขภาพร่างกาย พฤติกรรม และบุคลิกภาพที่ดี ด้วยการออกกำลังกาย เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่แสดงออกได้ว่าดิฉันมีสุขภาพร่างกายและบุคลิกภาพที่ดี คือความกระฉับกระเฉง และกิริยามารยาทเรียบร้อย วาจาสุภาพ มีความร่าเริงสดใส และรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ของดิฉันเอง ผลงานดีเด่น ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนา ฝึกฝนตนเองมาตลอด ทำให้ดิฉันได้รับรางวัลเป็นที่น่าภูมิใจอย่างยิ่ง ดังนี้ หนูยังจำทุกวินาทีนั้น
และรางวัลพระราชทานกิจกรรมบุตรพุทธทอล์กพุทธโชว์ระดับประถมศึกษาชิงโล่ พระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีรางวัลพระราชทานได้แก่ โรงเรียนบ้านนาสวรรค์จังหวัดบึงกาฬครับ
มันเป็นช่วงเวลาที่หัวใจเต้นแรง มือเย็นไปหมด เต็มไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ รางวัลนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่โล่รางวัล แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม อดทน และไม่ยอมแพ้ของหนู มันคือผลลัพธ์ของทุกหยาดเหงื่อ ทุกอุปสรรคที่ต้องฝ่าฟัน และที่สำคัญ รางวัลนี้เป็นเพียงก้าวหนึ่งของเส้นทาง หนูจะไม่หยุดพัฒนา ไม่หยุดเรียนรู้ และจะมุ่งมั่นเพื่อเป้าหมายต่อไป รางวัลจากการเข้าแข่งขัน การประกวดพุทธทอล์กพุทธโชว์ ระดับประถมศึกษา ระดับประเทศ งานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรม และการประกวดกิจกรรม พัฒนาผู้เรียนทางด้านพระพุทธศาสนา ปีที่ หก รางวัลชนะเลิศ การบรรยายธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัด และเป็นตัวแทนจังหวัดบึงกาฬ เข้าประกวดบรรยายธรรมในระดับภาคสงฆ์แปด รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันขับร้องเพลงสากล ประเภทหญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับกลุ่มโรงเรียน
หนูขอขอบคุณครอบครัวที่ให้ความรัก คุณครูที่มอบความรู้ หล่อหลอมให้หนูเป็นคนดี และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่คอยสนับสนุนหนูอยู่เสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ